อ่านี้แผ่นเหล็กเสียบเข้าไปในกล่องแล้วนะครับ ปิดกล่องเท่านั้นครับ เรามาดูครับของมีคมนะครับ หนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ มีดกันจริงๆนะครับมีดจริงๆนะครับ หยิบมีดขึ้นมาสองเล่มนะครับ ดูกันดีๆนะครับ นำมีดขึ้นมาทำไม
มีดมันงอหลบ
มีดจริงๆนะครับมีดจริงๆนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
งอหลบไปตามตามร่อง ทุกทุกอันมีร่องของเขาอยู่
ดูกันดีๆนะครับ ตอกครับมีดเข้าไปในกล่องนะครับ โอ้ยเสียวเสียวเสียว เสียบเข้าไปแล้ว สองเล่มแล้วนะครับสองเล่มแล้วนะครับ
เล่น มีดมันงอไปตามร่องมัน
ยังไม่พอนะครับ
หลบ
นี่มันเลี้ยวนั่นได้
เลี้ยวเลี้ยวหนี
เรารู้แล้วก็ดูอย่างนั้นแหละ
อืม
สองเล่มนะครับซ้ายขวาฝั่งละเล่มนะครับ
ถ้าไม่เลี้ยวไอ้นี่ก็ตายห่าไปแล้วดิ <laughs>
เสียบใหม่ ขอเสียงตบมือเลยครับสองเล่มเข้าไปแล้วครับยังไม่พอนะครับ มีดกันเหมือนเป็นโหลแล้วครับ เล่มที่สามเสียบเข้าไปแล้วครับ
กลเป็นของโกหก ลุงใหญ่รับไม่ได้ ครับอย่าลืม
สามเล่มสี่เล่มแล้วครับเล่มที่สี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ
กดไลค์ใน ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่าย
สี่เล่มแล้วครับสี่เล่ม
ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่าย
เล่มที่ห้า
เดินคุยลุยถ่ายไปเรื่อยๆ เดินคุยลุยถ่าย ไม่รู้จะกินอะไรดี
เจ็ดเล่มนะครับเจ็ดเล่มนะครับยังไม่พอนะครับ
ให้ดูจักกระบุ๋ม จักกระบุ๋ม ขายอยู่ เดือนหนึ่งได้มั้ง ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็จากไป เมื่อร้านรวงเก็บแล้ว กลับดีกว่า ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว
ไม่พอนะครับยังเหลือห้าเล่มนะครับ ห้าเล่ม นะครับยังเหลืออีกสองเล่มนะครับยังเหลืออีกสองเล่ม
ป่านนี้ยังแทงไม่เสร็จ มีดงองอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเล่มแล้วครับ
เออแทงไว้เถอะพี่ผาย
เรามาดูกันนะครับกับเล่มสุดท้ายนะครับ
เออ ขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้นี้เล็บใหม่อันนี้ขออันใหญ่ๆหน่อยครับ เรามาดูกันก่อนนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับ ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับ อ้าวครับอ้าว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 หัวหายไปไหน
คุณกำลังประสบปัญหา หากิ๊กไม่ได้ใช่หรือไม่ เพียงคุณมองมาที่
หัวหายไปไหนครับดูกันดีๆนะครับ
ได้
หมุนซ้ายหน่อยครับหมุนซ้ายตัวหมุนได้ไหมเนี่ย หมุนได้ไหมเนี่ย ดูกันดีๆนะครับดูกันให้ทั่วๆนะครับ หน้าหายไปไหนครับ หัวหายไปไหน
ไม่น่าสนใจ หลอกกันง่ายเกินไป ใครๆก็ ดูแล้วเบื่อ
เรามาดูครับยี่สิบยังไม่พอนะครับเดี๋ยวจะเผาเลยครับ เดี๋ยวจะต่อทำการต่อหัวไล่คาถาต่อหัวให้นะครับ
ต่อหัวครับต่อหัวเป่า
จุดไฟต่อหัวครับ เรามาดูกันดีๆนะครับเดี๋ยวหัวจะออกมาหรือไม่
ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ ตัวต่อ กินต่อกินแตนแล้วดุ ผึ้งก็ยังอยู่ต่อก็ยังอยู่ งิ้วก็ยังอยู่
ดูกันดีๆครับดูกันดีๆ
ดูไม่ไหว
หัวกลับมาอีกแล้วครับ หัวมันหายไปไหน
กลับแล้วลุงใหญ่ขากลับ
และขอจบการแสดงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามชมเรานะครับ
ว้าว ดีไหม สนุก
ก็ขอสุขภาพ
เด็ก คลายเครียด มีความสุข
ลงนิ้วเกี่ยวหน้าพระมาเผยนะ สนใจงานแสดงด้านหน้าเวทีก็ติดต่อมาที่หัวหน้าด้านหน้าได้นะ การลงนิ้วเกี่ยวหน้าวัดมาลาภู ครับต่อไปเราก็มาชมครับงิ้วนางเอกครับสวรรค์สายเลือด
นิ้ว
สนก็ยังมีโครงการ ให้ขุนนางสี่พี่น้อง และเหตุการณ์ได้พบกับแม่ทัพหล่อองค์ ซึ่งเป็นพี่ชายของหล่อยงใน
เออ
ชีวิต
<laughs>
นี่ก็คือแม่ทัพหล่อองค์เป็นพี่ชายของหล่อยง
ออกออก YouTube ไปทั่วโลกนะ ไม่แน่ออนทัวร์ไปเปิดดู
ภรรยาของเขาเพิ่งจะคลอดบุตร
มี
เป็นชายได้เพียงเดือนสามเดือนตอนนี้เขาก็ได้ทำการบวงสรวงพระตระกูลแล้วว่า
มีใครมี YouTube เปิดดูได้ไม่แน่ออนทัวร์ ไม่ไม่แน่ออนทัวร์
ชายเป็นหล่อเลือดขุนหาญขุนนางสีขุนขุนโทษ
YouTube นะ YouTube
สำหรับเจ้าครูสามชุดคนตระกูลแล้วทั้งหมด
ไม่แน่ออนทัวร์
พ่อแม่ทราบแล้วก็ถูกการบังคับ
นะ
แต่เมื่อก่อนนี้
เออ ถ่ายแล้วถ่ายข้างหน้าแล้ว
เมื่อทราบข่าวที่เดินทางเข้าพบแม่ทัพหล่อองค์เพื่อรายงานข่าวร้ายให้แก่แม่ทัพหล่อองค์ทราบ
ตอนนี้เหลือข้างหลัง ข้างหน้าถ่ายแล้ว <laughs> นิ้ว เฮ้เฮ้ นิ้วนะ เอออาชีพเล่นงิ้ว ว่าไป เออ เออ วันนี้มาดูงิ้วครับตลาดปาน ปลาปลาโป่ง อันนี้ล้วง ล้วงจับ <laughs> ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ดูงิ้วกันครับที่ตลาดปาน กดไลค์กดแชร์นะครับในไม่แน่ออนทัวร์กดติดตามกด subscribe ด้วยขอบคุณครับ จบที่
โอ้ มาคนเดียวเหรอ
<laughs> มาคนเดียววันนี้ <laughs> กลับกันหมดแล้ว โอเค เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็เข้าไปสิบสี่นาทีแล้ว เอาให้ครบสิบห้านาทีนะครับ จบที่ตรงนี้นี่เอง ยามราตรี สีหันษา นี่รถลุงใหญ่ โอเค เอาแค่นี้ก่อน